สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะบ้านนอกบ้านนา ชาแนล ค่ะเพื่อนๆค่ะนี่ค่ะ ที่นาค่ะบอกว่าเดี๋ยวจะตัดผมให้ลุงนะคะ ก็ สรุปก็มาตัดให้แล้วนะคะนี่ค่ะ ก็ลืมทำไมต้องตัดผมเองเหรอคะทำไมไม่ไปที่ร้าน เพราะลุงเป็นคนประหยัดค่ะ อะไรนิดอะไรหน่อยแกก็ประหยัด แล้วแกก็จะไม่ชอบไปตัดผมที่ร้าน ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมนะคะ มันก็อีกอย่างมันก็แพงนะคะเพื่อนๆคะแกก็เลยให้ ให้นาเป็นคนตัด สมัยที่ยังไม่ได้แต่งงานกันนะคะเขาก็จะแบ่ง เอ่อเขาเขาจะแลกกับเพื่อนนะคะคือเขาจะมีเพื่อนสนิทอยู่อีกคนนึงคือ ผัดกันไถอะค่ะพูดง่ายๆนะคะ นั่นแหละค่ะถึงเป็นสาเหตุนะคะว่าทำไมแกไม่ไปตัดผมที่ร้านก็คือ เขาจะให้เพื่อนแกเป็นคนตัดให้แล้วแกก็จะเป็นคนตัดให้เพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอได้เมียเขาก็เลยให้นาเป็นคนตัด แล้วนาก็ตัดผมไม่เป็นหรอกค่ะมาก็ ไถอย่างเดียวค่ะ ไถขึ้นขึ้นขึ้น แล้ววันนี้ค่ะเจอแบตเตอเลี่ยนมัน มันไม่ดีมันกินผมแกก็โมโห นั่งหน้างอใส่นาไม่ไม่ไม่พูดไม่จาสักคำนะคะก็น่าสงสารอยู่ <laughs> นั่นแหละค่ะสาเหตุนะคะเพื่อนๆคะก็คือ ค่าตัดผมที่นี่แพงมากหัวหนึ่งประมาณสามร้อยโคนนะคะเนาะ สามร้อยคูณห้าเข้าไปก็ประมาณพันห้าเนาะแค่ตัดอย่างเดียวนะคะไม่โกนไม่อะไรไม่อะไรสักอย่างนะคะประมาณนั้นมันแพงมากค่ะค่า ค่าตัดผมร้านผู้ชายที่นี่นะคะ แพงจริงๆค่ะ แล้วอย่างแกก็ไม่คุ้นไม่เคย อย่างแกก็เป็นคนประหยัดนะคะแกถือว่า เรื่องตัดผมเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆแกก็เลยไม่ค่อยให้ไปที่ร้านนะคะ ก็คือแกจะให้เพื่อนตัดแล้วก็แกตัดให้เพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วพอมีนาแกก็เลยให้นาเป็นคนตัดให้ ก็คือจะซื้อแบตเตอรี่มาเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะทำเองแล้วพอนาจะหัดตัดผมแบบ ทรงดีๆให้แกก็บอกไม่เอาไม่เอาจะเอาแบบนี้แหละเอาแบบไถขึ้นเป็นพระอย่างเงี้ยอ๋อโอเค เราก็จัดให้เลยค่ะ มันก็ใช้เวลาอยู่เหมือนกันนะคะเพราะหัวเขาใหญ่เนอะค่ะฝรั่งนะ แล้วก็ เราก็ไม่ค่อยถนัดเนาะ มันก็ใช้เวลาหน่อยนะคะประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะเสร็จ <laughs> ไม่ถึงหรอกค่ะก็ประมาณยี่สิบนาทีประมาณนั้นเนาะถ้าถ้า เอ่อแบตเตอรี่แบตเตอรี่มันดีหรืออะไรนี่นะคะ มันก็ไม่ยากหรอกค่ะแค่ตัดผมให้ฝรั่งเนาะเกิดเป็นเป็น เมียฝรั่งก็ ต้องทำได้ทุกอย่างอย่างนี้ค่ะเพื่อนๆค่ะ นะก็เลย อะไรๆนะก็ทำให้แกเองหมดนะคะอืมตั้งแต่หัวจุดเท้าเลยค่ะก็คือ ตัดผมตัดเล็บโกนหนวดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สมัยก่อนนะทำให้ทุกอย่างนะคะเพื่อนๆค่ะนั่นแหละค่ะ ก็เลยเป็นสาเหตุที่ ต้องให้เมียทำให้ทุกอย่างมันความเคยชินหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะเพื่อนค่ะ อืมไม่รู้เมียฝรั่งคนอื่นเขาทำแบบน้ามั่งหรือเปล่าแต่นาน่ะทำมาอย่างเงี้ยประมาณจะยี่สิบปีแล้วนะคะอยู่กันมาสิบเจ็ดสิบแปดปีแล้วค่ะก็ ตัดเล็บตัดผมโกนหนวด แต่เดี๋ยวนี้แกก็ เอ่อตัดเริ่มทำเองบ้างเพราะว่านา โอ้แก่แล้วเนาะตาก็ไม่ค่อยดีอะไรอย่างเงี้ยก็บางทีทำแกเจ็บอะไรอย่างเงี้ยก็เลยโมโหก็เลยบอกว่าก็ตัดเองสิอะไรอย่างเงี้ย <laughs> แต่บางทีถ้าแกตัดไม่ได้เราก็จะเป็นคนตัดให้แกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ผมเนี่ย ทุกครั้งที่นาต้องเป็นคนตัดเพราะว่าแกไม่ยอมไปที่ร้านค่ะ ประมาณนั้นแหละ ฝรั่งขี้งก <laughs> ฝรั่งขี้เหนียวนะคะเพื่อนๆค่ะ นาก็เลยจำใจนั่นแหละช่างผมจำเป็นทำให้มันให้แก ตลอดนะคะ ลุงนั่งหันหลังไม่ยิ้มไม่กระดึกกระดิกเลยนะนะคะวันนี้อารมณ์ไม่ดีเพราะ อ่านาทำปัตเตอร์เลียนเออ เอาก็ตามไม่ดีเนาะปัตเตอร์เลียนมันไม่คมหรือไงก็ไม่รู้มันกินผมไปเส้นนึงมันก็เจ็บมาก็ขอโทษแล้วก็ยังหน้างออยู่ นั่นแหละค่ะ <laughs> ไม่หาย <laughs> ก็เลยนึกขำๆอยู่เหมือนกันนะนะก็เลยทำหน้างึกๆเข้าใส่ แกก็เลยเฉยๆไม่ยอมพูดไม่ยอมจาอยู่ทั้ง เอ่อ จนตัดผมเสร็จนะคะเพื่อนๆค่ะ <laughs> ขำแกอยู่เหมือนกันนะ มันพอพอเสร็จแล้วนะมันก็ยังมียาวอยู่เป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่สองสามจุ่มนะก็ต้องใช้กรรไกรมาเล็มเล็มเล็มให้แก อ๋อ ประมาณนั้นเนาะค่ะตรงไหนมันยาวเนี่ยมันก็ทำง่ายอยู่นะคะก็แค่เรา มองดูตรงไหนมันยาวเราก็ไกรมันตัดตัดตัดให้แค่นั้นเองประมาณนั้นเนาะค่ะ แล้วก็ ที่ ตีนหูหรือ ข้างหูอะไรเงี้ยก็ ใช้วิธีแบบ กรรไกรเล็มเอาค่ะเพราะว่า ใช้ปัตเตอร์เลียนไม่ได้ แต่นั่นก็ มันกลัวปัตเตอร์เลียนมันจะไปเออเขาเรียกอะไรคะจิกหูแกนะคะประมาณนั้นเนาะ ก็ทำไม่เป็นเนาะ ไม่ได้เรียนเสริมสวยนะว่า ก็ทำไปเท่าที่ทำได้นะคะแต่ แกก็ไม่ว่าหรอกมันจะออกมาเป็นทรงไหนนั่นนะคะขออย่างเดียวอย่าให้มันเป็นตรงกลางร้านกระหม่อมก็พอแล้ว ก็ขำแกอยู่นะคะเพราะว่า อืม ก็แค่นั้นเองแค่ทำไมไม่ไปที่ร้านเนาะ เออฝรั่งนี่ก็ แปลกเหมือนกันนะคะ อะไรที่ ไม่สมควรประหยัด ก็ประหยัด อะไรที่ สมควรประหยัด ก็ไม่ประหยัด เออ อะไรที่สมควร จะจ่ายก็ไม่จ่าย เออ อย่างเงี้ยก็น่าจะจ่ายอยู่ แล้วพอนำโมโหแกก็เลย อืม สักพักแกก็มาง้อ แกก็บอกว่า อืม ไม่ได้เจตนาก็มันเจ็บ อืม มันก็เลยโมโหว่าซ่าน อืม เราก็เลย ยิ้มให้แกไปนะ มันเจ็บเปล่าขอโทษนะ อะไรอย่างเงี้ย <chuckles> ก็เลยขำๆแกอยู่เหมือนกันนะ เออ เราผัวเมียกันก็อย่างนี้แหละค่ะเพื่อนๆค่ะ อืมแม่ก็ ลิ้น ลิ้นกับฟันเนาะ มันก็เลย มีบ้างนะคะ นิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ย บางทีมันไม่ได้เจตนา มันก็โมโหนะ บางทีเราไม่ได้เจตนาไง มันก็เป็นมาแล้วก็ มัน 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 มันเป็นไปแล้วน่ะ มันก็ยึกไปแล้วน่ะ เราก็ไม่ได้เป็น คนที่จะตั้งใจทำ เนาะ มันก็เลย ปัตเตอร์เลียนมันไม่ดีอ่ะ มัน มันกินผม เพราะแกไม่ทำความสะอาดเลยเนาะก็ปัตเตอร์เลียนนะคะ มันก็เลย เออ กินผมไปเส้นหนึ่ง เพราะว่า เออ นาคิดว่า แกไม่ได้ทำความสะอาดมันไง มันก็เลยนี่ พอใช้เสร็จก็เก็บใส่กล่องไง ประมาณนั้นค่ะ เพื่อนค่ะ <chuckles> นั่งหน้าจืดบึดเนี่ย เออ เราก็ยังอดยิ้มไม่ได้หรอกค่ะเพื่อนๆค่ะ <chuckles> ราคาหล่อแล้วค่ะนี่ค่ะ เสร็จแล้ว